ส่วนหนึ่งก็เข้าใจว่า f อซทุกท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะเ,ไปไปเรามีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะลุงเนาะทั้งเรื่องหลายอย่างค่ะแต่ก่อนป้าก็พูดไม่เก่งลั้งหลังมาจะบอกได้ว่าเดินเดนบีบมากเกินไปสอนเดินสอนมากเกินไปจนทำให้เราต้องรู้สึกว่า ต้องพูดหรือว่าทําอะไร,ห,รหลายๆอย่างให้รอบคอบมากขึ้นให้คิดมากขึ้นวันนี้นะคะไม่มีอะไรมากมากจกว่าคําว่าขอบคุณจริงๆเพราะว่าหลายคนบอกว่าเออไม่ส่งสปิกเกอร์ไม่เป็นนะอยากจะร่วมบุญอะไรอย่างเงี้ยก็มาด้วยตัวเองแล้วก็มาร่วมที่จะสร้างองค์ปู่ปริจิตร่วมอยากจะให้พื้นที่ตรงนี้มันสวยต่อๆไปปีต่อๆไป คือรู้สึกว่าคําที่บอกว่าคือไม่ส่งสติกเกอร์ไม่เป็นนะแต่แม่มาด้วยตัวเองเพื่อที่จะมาร่วมที่จะให้ลุงกับป้าได้บริหารแล้วก็ได้ปรปับปรุงพื้นที่นี้เพื่อตัวเองมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่มีไม่มีคมําบรรยายเลยแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆากค่ะเมื่อเช้าเห็นยูทูบเบอร์บอกว่า ลุงร้องไห้ด้วยเห็นคนเยอะป้าก็โมแต่ลำสนุกอยู่หัวกรไหายนม่พี่น้องก็อ๋อร้องเพลกเหรอก็รู้สึกขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณร่วมที่ร่วมเดินทางแล้วก็ไม่เคยที่จะปล่อยลุงกับป้าไปไหนเลยทุกท่านนะคะทุกท่านเลย ถึงแม้ว่าอ่หลายหลายอย่างมันจะเกิดขึ้นเนาะอย่างปู่พริจิตนะคะสร้างเสร,ร็จก็มันต้องหยุชงงดชะงักการสร้างต่อแล้วก็เราเราได้รับว่าเออให,ให้ให้ย้ายหลายหลอย่างนะคะบางคนก็อยากทุบบางคนก็อยากสารพัดนะคะหลายหลายอย่างที่ปู่ปริจิตทำให้เรารู้ว่าปัญหาบางอย่างถ้าเรารู้จักคิดแล้วก็ ค่อยๆทำความเข้าใจเราก็จะใจเย็นพอที่จะมีสติแล้วก็ส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีสติและเรามีพลังพลังที่จะเดินต่อไปก็คือเอฟซีที่คอยให้กำลังใจบางทีลหลายคนนะอย่างป้าอย่างยูทูบเบอร์ลหลายท่านถ่ายคลิปออกมาบางทีตัดต่อก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นือถ่ายไปเรื่อยๆบางทีแต่ทุกคนก็กดไลค์กด เขาเรียกว่าอะไรดูโฆษณาไม่ข้ามเพื่อที่จะให้ทุกคนมีไรายได้เพื่อที่จะมาปรับปรุงแล้วก็อยู่กับลุงกับป้าตลอดหลายหลายอย่างมันไปแรงขับดันให้เราบอกว่าเขาบอกว่าเขาจะทุบผูกบริจิตเราก็เลยบอกว่าเราจะต้องทําทุกทุทางที่จะระักษาพญานาคองค์นี้ไว้โอากาสหลายหลอย่างที่มันเกิดขึ้น เราไม่คิดว่าเราจะย้ายได้เราไม่คิดว่าจะมาตรงนี้ได้เราไม่คิดว่าจะมีเนื้อที่พื้นที่ที่เราจะต้องมาอยู่ตรงนี้เราไม่รู้ว่าคือเราตั้งแต่หาเนื้อที่ที่จะสร้างบู่บริจิตย้ายมาเนี่ยเราไปถามเนื้อที่แต่ละที่เขาจะบอกไล่ละหนึ่งล้านขึ้นล้านขึ้นเขาบอกลงเรามีอยู่สี่ล้านเนี่ยสองสี่คนพ่อแม่ลูก คือวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่จริงๆเรื่องความเชี่ยวพญานาคหรือว่าอะไรเนี่ยเราจะไม่เท่าไหร่แต่วันนั้นรู้สึกว่าบอกไม่ไหวแล้วลองขอดูแต่ไม่เคยไปขออะไรที่ไหนเลยก็เลยไปจุดธูปบอกกับปู่พาริจิตบอกว่าปู่บาริจิตลูกไม่เคยไปขอบนบานอะไรที่ไหนแต่ครั้งนี้มันเหมือนกับว่าคือเราจะต้องย้ายปู่ไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งแต่เราไม่มีทุน เราไม่มีเราหาหนทางที่จะย้ายปู่ไปไม่ได้เลยจะต้องทํายังไงเราไม่รู้แต่ขอให้ปูช่ชี้ทางเราแนะนําเราแล้วก็ทําให้เรามีจุดจุดหนึ่งที่จะทําให้ปู่ออกจากพื้นที่นี้ได้โดยที่ไม่ต้องทุกข์โดยที่ไม่ต้องอะไรหลายอย่างแล้วก็ต้องบอกว่าวันนั้นที่ป้าขอก็คือว่าสาลงเขาสั่งว่าให้ย้ายออกภายในเดือนพฤษภาคมตอนนั้นก็เลย บอกกับปู่ว่าขอให้ได้เนื้อที่ที่จะนําพาปู่มาภายในเดือนพฤษภาคมนะไม่งั้นไม่ทันก็เดินทางหาเนื้อที่กับเมเดกับพี่เง่งเราตะเวนหาทุกที่เป็นป่าเป็นอะไรเขายังไม่ทําอะไรสรารพัดค่ะอ่าจนวันหนึ่งแล้วก็คือเราคิดว่าเราถ้าเราจะมาอยู่ตรงที่เนื้อที่บ้านลุงพลเนี่ยอยู่ที่อำเภอวานอนเราก็ต้อง ขอเจ้าของพื้นที่เราก็เลยไปที่ศาลเจ้าปู่นาโพนาเพียงก็ขอเพื่ออีกว่าเรามีเรื่องเดือดร้อนจริงๆคือเราเราไม่อยากจะให้พญานาคนี้หายไปจากความรู้สึกเพราะว่าเอฟซีเขาร่วมใจกันสร้างก็เลยไปขอขออีกบอกว่า้าหาว่าได้จริงๆตรงเจ้าปู่นาภพนาเพียงเนี่ยเขาจะมีหมอลำซิ่งตลอดแต่ป้าบอกว่าขอเป็นแค่ลำแค่บนให้กับนางลำนี่มาลำ ก็ขอเหมือนกันกับที่ขอกับปู่ปริจิตค่ะบอกว่าขอให้ได้พื้นที่ภายในเดือนพฤษภาคมว oh. ันนั้นเราแล้วก็หากับเมเดีเนี่ยเมเดีเขาจะเซิร์ชหาเขาเขาเป็นคอมพิวเตอร์เขาเป็นอะไรเขาก็จะหาหาแล้วก็ป้าตรงนี้นะตรงนี้นะก็คือวมนนั้นฝันว่าได้มาวาดพญานาอยู่ลานกว้างมากกว้างมากเลยแล้วก็มีพญานาคตนหนึงเนี่ย เหมือนก็อยู่ในถ้าเป็นสีขาวตัวเล็กแล้วก็บอกว่าคือเข้าม้วนตัวเข้าไปในถ้าแล้วเขาก็หันมามองเราบอกว่าเหมือนกับความหมายคือท่านไปก่อนนะแล้วเธอตามฉันมานะอะไรอย่างนี้นะคะคืนวันนั้นคือฝันแล้วก็เช้ามาก็ไปกับพี่หนิงมเมดีแล้วก็มาได้ที่ตรงนี้ซึ่งเจ้าของที่บอกว่าสามวันก่อนะมีคนจะมาซื้อแต่เขาตังค์ไม่พอขาดอยู่แค่ สามหมื่นเลยกี่หมื่นนี่แหละเขาก็เลยไม่ได้แล้วเราก็มาพอดีเราก็ทุ่มเททุกอย่างใส่ตรงนั้นก็เลยได้ที่ตรงนี้มาแล้วก็ด้ความดีใจหลาย,ลายอย่างมีบางคนบอกว่าถ้าเธอไม่ได้ที่นอสอสี่จอฉันจะเล่นงานเธอตลอดป้าก็บอกในไลฟ์สดบอกว่าภาวนานแล้วปู่ขอให้เป็นนอสอสี่จอคือเราซื้อที่ตรงนี้เราคิดว่าแค่ว่าเป็นฉนดแต่วันที่ไปโอน เราไปดูหัวกระดาษเราบอกเฮ้ยมีเดยมันเป็นนอสสีจอมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่านั่นแหละคือคือ,คอเริ่มที่จะเชื่อมั่นกับปู่ปริจมากกว่าเดิมจากแล่ก่อนเราไม่เคยได้อะไรมากเราก็ได้ไปแก้บนทุกอย่างแล้วก็พอจะย้ายเราก็บอกลุงเราจะเอาทุนที่ไหนย้ายเมื่อเราซื้อที่หมดแล้วอะไรแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านออกทุน ในการที่จะนําลถรดอะไรนะลุงเขาเอินอียังกขาลดเคงก็ลเ,งกเลยยัง <S <S อีกันนึงเลยหาข่้นเหรอมเราคุณหอังไหม, <S <S <ล>ไ,มไหมห้าคันผู้ใหญ่ใจดีท่านี้ท่านไม่ได้เอาเงินให้ป้านะคะแต่ท่านอนเข้าไปที่บริษัทรถเขาเลยคือเราไม่ได้เห็นอะไรเลยเพื่อที่จะให้เราได้พางองคู่บริจิตออกมาจากพื้นที่แค่ได้ลถแค่ได้เคงเราก็ดีใจ ส่วนที่เหลือเราก็ทุ่มเทคือใครมีเล็กมีน้อยแล้วก็ประสมมาชายกันไปแล้วก็ซื้อเหล็กซื้ออะไรมาทําเป็นโครงแล้วก็ตักองค์ปูป่เป็นห้าส่วนแล้วก็ได้ขึ้นรถขึ้นันในของนั้งสิบต่อกไ่อนว่าหรึ่งเดียวก็พ่วงครับห้าคันนั้นลงมาที่จำปาดงคะ่ะเข้าเขตสกลนคร เข้าเขตสกลนนะครเท่านั้น,นะคะ่ะคือข้างทางเนี่ยเพื่นมีพวงอะไรยดาวเรืองเพื่อน,อเ,อเ,อนอเหมือนกับพนมมือแล้วก็เล็กน้อยก็พนมมือแล้วบอกขอพรแล้วรู้สุกว่าคือเพื่อนอยากจะย้ายมาตรงนี้จริงๆผ่านอำเภอพังโคนมีผู้ผู้สูงอายุก็ได้เพราะนนั่งชุดขาวค่ะคือตั้งใจใส่ชุดขาวแล้วก็นั่งเก้าอี้เรียงแล้วก็พนมมือคือตอนนั้นเราอ่ะห้าทุ่มแล้วค่ะ เราคิดว่าทุกคนคงจะหลับหมดแล้วแต่ว่ามีชาวบ้านที่ที่เพื่อนนั่งรอมพ่แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่นั่งพนมมือรออยู่เราน้ําตาไหลเลยค่ะว,ว่าตรงนี้แหละน่าจะเป็นจุดที่ผู้ปริจิตเพื่อนอยากจะอยู่ทุกคนทุ่มเทเต็มที่ยูทูบเบอร์แล้วก็ลุงป,ป้าเอฟซีด้วย ลุ้นกันทุกอย่างเพราะทั้งสายไฟทั้งป้ายทั้งอะไรตั้งหลบซิกแซกแต่ทุกอย่างนะก็ผ่านมาได้ดีแต่บุผิดตัวหนึง่งตัวสะพานลอยมาตกใจมากเลยเหลือที่แค่นิดเดียวสะพานลอยหางๆไปนิดเดียวใช่ไหมลุงลุ้นม,ม,มากทุกอย่างที่มาแล้วที่ประทับใจยอย่างหนึ่งก็คือเราเราอ่น่าจะเป็นตรงที่ต่องอยที่เราไปทำสวนหางนี่โดนสายไฟเพิ่งขาดปับ๊บเราก็บอกอุ้ยเขาจะโกรธเราหรือเปล่าเขาจะอะไรหรือเปล่า แล้วก็พอพาถึงเต็มไปแล้วก็ให้ยูทูปเบอร์เนี่ยกลับไปสอบถามว่าอค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะสายไฟเท่าไหร่คะแต่สิ่งที่เขาตอบมาเขาบอกว่าเป็นบุญวาสนาเขาคือเหมือนกูให้โชว์เขาแล้วที่มาเกาะสายไฟบ้านเขานี่คือแบบว่ามันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อจริงๆเรารู้สึกว่าขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็นี่แหละค่ะเป็น